เอาปลากัดนี่ครับ มีปลาสากไล่กัดปลาเล็กพอดีนะครับเดี๋ยวเจอผม item เจอ pencil ครับ pencil เอาดูโอดีกว่า อุ้ย เอาแล้วครับ อุ้ย มีครับมี ตัวอยู่ คลื่นใหญ่ปลาใหญ่ครับ ใหญ่อยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวหาจังหวะกันครับ ยกเลยครับท่านผู้ชม โอ้ สวยๆครับผม มันลื่นนะครับหินลื่นระวังด้วยนะครับมือใหม่ เก๋าดอกแดงครับสวยๆเลย ปลดล็อกคันใหม่ด้วยนะครับ คัน Aliyah นะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับในคลิปนะครับคลิปนี้เดี๋ยวออกมาเช็ค ปลาเก๋านะครับวันนี้คลื่นดีครับ น้ำขุ่นๆนะครับมีฝนตกครับช่วงนี้ ดู น้ำดูคลื่นครับ นี่แหละครับคลื่นใหญ่ปลาใหญ่ เดี๋ยวมาใช้เหยื่อปักดูก่อนนะครับ สีนี้ก็กัดดีอยู่นะครับตัวนี้16 กรัมนะครับดำ 2-3 เมตรครับเหยื่อปัก ก็ใช้ฝั่งแนวหินนะครับเหมาะอยู่เหยื่อตัวนี้ เดี๋ยวปลาเก๋าผมใช้เบรกตึงนะครับ คันก็เป็นคันเวท 10-20 นะครับ8 ถึง 38 กรัมนะครับเหยื่อตัวนี้8ฟุต9นะครับ PE ก็เป็น PE 1.5 นะครับรอกเบอร์ 2,500 นะครับสายหน้า40 ปอนด์นะครับที่ใช้ เดี๋ยวมาตีดูครับ ไม่ได้ตกนานเลยนะครับ เพิ่งหายป่วยกลับมานะครับเดี๋ยวมากอดูครับ น้ำสีสวยมากครับปลาหน้ากัดอยู่นะปลาเก๋า สีแบบนี้ครับกัดดี ไก่ฝั่งแล้วก็มาครับเดี๋ยวเกี่ยวหิน มาที่สองครับ ถ้าปลากัดเหยื่อนะครับคันมันจะดิ้นๆนะครับ ถ้ามือใหม่เขามาเห็นคลิปนะครับ ดิ้นๆแล้วงัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องส่งสายนะครับตกปลาเก๋า ตีออกฝั่งซ้ายดูครับ สลับนะครับ สลับซ้ายขวานะครับ มีปลาสากไล่กัดปลาเล็กพอดีนะครับ เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผม เดี๋ยวมาตีปลาเก๋าแล้ว เจอปลาสากไล่กัดพอดี item เดี๋ยวเจอ pencil ครับ เจอ pencil อดูโอดีกว่า โอ้โหก็โดดเห็นชัดๆเลยครับ ยืนกินน้ำอยู่เมื่อกี้ เห็นไหม กินน้ำอยู่นะครับ ไล่กัดปลาเล็กครับ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ ไอ้สาก ไม่รู้มันจะกัดหรือเปล่านะครับ ไล่ตอนปลาเล็กอยู่ครับ โอ้โห น้ำเดือดครับ ท่านผู้ชม จะเอาให้ผมไหม อุ้ย ไล่ปลาอยู่ครับ จะเอาให้เปล่า เอาให้หน่อย ปลดล็อกให้หน่อย ปลดล็อกเหยื่อเพนซิลให้หน่อย ไม่เอาครับ นี่แหละครับความมันของชายฝั่ง จะเอาให้เปล่า ไอ้สาก มันจะรำคาญเสียงดูโอหรือเปล่า นี่เอาแล้วครับ กระโดดกัดแล้วครับ กัดไม่โดนเหยื่อเมื่อกี้ มีลุ้นครับ มีลุ้นครับท่านผู้ชมครับ กัดแน่ดอกหนึ่ง สับไม่ทันครับเมื่อกี้ อยู่ครับยังอยู่ครับกลุ่มนี้ โอ้โหเหม่อไปนิดครับเมื่อกี้ไม่ทันเลย อุ้ย มีครับมี ตัวอยู่ เดี๋ยวมาขุดปลาเก๋าต่อครับ ไอสากเงียบไปแล้ว หัวค่ำก็กัดดีนะครับปลาเก๋า เอาปลากัดนี่ครับ ปลากัดครับนึกว่าติดหิน ขาลอกหลุดครับ นึกว่าติดหินเมื่อกี้ติดปลานี่หว่า เอา ปลดล็อกแล้วครับคันใหม่ ใสสวยครับ เดี๋ยวหาทางเอาขึ้นก่อน อุ้ยมุดข้อหินอีก คลื่นใหญ่ปลาใหญ่ครับ คลื่นครับ ใหญ่อยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวหาจังหวะก่อนครับ ยกเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยๆครับปลาเก๋า ไม่ได้ปลาสากนะครับเอาปลาเก๋านี่แหละ เพราะตั้งใจมาตกปลาเก๋า โอ้ สวยๆครับผม มันลื่นนะครับหินลื่นระวังด้วยนะครับมือใหม่ กัดหัวค่ำครับผม เก๋าดอกแดงครับใสสวยเลย ปลดล็อกคันใหม่ด้วยนะครับ คัน Aliyah นะครับ ปลดล็อกนะครับ คันใหม่นะครับคัน Aliyah นะครับ 10-20 นะครับ ตัวนี้8 ฟุต 9นะครับกับปลาเก๋าดอกแดงนะครับใสสวยอยู่ นี่นะกัดเหยื่อปักนะครับตัวนี้ เหยื่อปักดำลึกนะครับดำ 2-3 เมตรนะครับตัวนี้ เก๋าดอกแดงนะครับกัดหัวค่ำ นี่นะครับชายฝั่งวันนี้ครับแป๊บเดียวมืดแล้วครับ มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ งัดกว่าจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับเผื่อเจอตัวอีก ตอนแรกนึกว่าเหยื่อมันติดหินนะครับ พอคันดินก็เลยวัดดูนะครับ ที่ไหนได้เป็นปลา นี่นะครับลองมาชั่งดูอยู่ที่ห้องนะครับไม่เคยชั่งดูเลยนะครับ ปรากฏว่าได้1 กิโล 1 ขีดนะครับโอ้โห ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่นะเดี๋ยวดูให้ดูใหม่นะครับ เซตเป็นศูนย์นะครับ วางลงครับ นะ1 กิโล 1 ขีดนะครับกับปลาเก๋านะครับ งัดสบายนะครับคันของนาทับนะครับ คัน Aliyah 10-20 นะครับก็เป็น FC แกนะครับไม่ได้ ว่าจ้างให้โฆษณาหรือว่าโปรโมทอะไรนะครับแต่ เป็น FC นาทับนะครับก็ซื้อคันมาใช้ดู นะ